ย่อยลงไปครับลูกของ
เก่งอย่างกูไม่เอาไหนเลยนี่หว่า
อ้าว
เฮ้ยหยุด
เอาแล้ว
คุมตัวไว้คุมตัวมัน
เฮ้ย
คุมตัวมัน คุมตัวมันเอาไว้ อย่าให้ขยับ ดีมาก <laughs> แกตาย อยู่เฉย เฮีย นี่เหรอวะ สายเลือดของไอ้โลกอะไร ฝีมือมึงอ่อนหัดนะ ไม่ผิดอะไรเลย กับพวกทหารชั้นต่ำปลายแถว มึงฟังเอาไว้นะ ยังไงเสือ มันก็เป็นเสืออยู่วันยังค่ำ เสืออย่างกูไม่เคยทิ้งลาย แต่ลูกหมาอย่างมึงเนี่ย จะทำอะไรคนอย่างกูได้ นี่ถ้าหน้ามึงไม่เหมือนเมียกูสักนิด กูตัดหัวไปแล้ว
ก็สิวะ มึงก็ฆ่ากูเลยสิ
เฮ้ย ทรมานเข้าไป
อย่าฆ่า
ฆ่ามึงตอนนี้มันก็ตายเปล่า มึงก็จะสบาย กูจะให้มึงทรมานทรมานไปมากกว่านี้โลตายทีละนิดกูจะไม่ฆ่ามึง แต่เด็กอย่างมึงเนี่ย ต้องได้รับการสั่งสอนเสียบ้างมึงจะได้รู้ว่าเด็กกับผู้ใหญ่ต้องมีสัมมาคารวะยังไงบ้างเฮ้ย <laughs> เฮ้ย อย่าคิดสู้กูนะ มึงกลับไปคิดดู คนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายเขาหมายถึงอะไร ถ้าคิดออกแล้วตามมาแก้แค้นกูกูจะรอมึง ทุย
ไม่ได้ไม่พูด
โอ้ย
ดู
ใช่นะ
ของท่านบอกฉันยังงงอยู่เลย ตบด้วยมือซ้ายหมายถึงอะไรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองเล่นแบบมันก่อน เฮ้ย เฉยเฉย
อย่าข้าพเจ้ากลัว โอ๊ยกลัวจังเลยโอ๊ยไม่คมจังเลย
กูจะขอสั่งสอนมึง
โอ๊ยไม่คมจังเลยข้าพเจ้ากลัวจังเลย โอ๊ยเจ็บจังเลย
กูจะขอสั่งสอนมึงให้รู้ว่าเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยควรจะมีสัมมาคารวะยังไงบ้าง
อย่าอย่าทำข้าพเจ้า โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลยโอ๊ยเจ็บจังเลย
และมึงเก็บไปคิดด้วยว่าคนที่ตบ คนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายมันหมายถึงอะไรถ้าเกิดมึงนึกออกแล้ว กลับมาแก้แค้นกูแล้วกัน แย่แย่
ไปถามได้คนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายหมายความว่าไง
อะไร
ก็มือซ้ายเขาไปล้างตูดสกปรก
ฉากนี้กูตาย
ไม่ได้อยู่กับกูก่อน
จะไปดู
ผมมึงมีตังค์ซื้ออะ
มึงสองคนเนี่ยเคยช่วยอะไรกูได้บ้างไหม
ก็มึงอะ
กูไม่เชื่อว่ากูจะจับตัวมันไม่ได้ ไม่ได้เล่นเอาด้วยกล ไม่ได้มนต์เอาด้วยคาถา กูจะตามมันไปจนกว่ากูจะจับตัวมันได้
โอ้ฝ่าบาทเจ้าค่ะไปก็สู้ไม่ได้
ตามมัน
ขยันเลือกจริงๆ อ๋อเฮ้